ฉันมีค่ะ
อยาก จัด คุณแม่แต่งตัวอย่างกับฟงหวิน
ดาวไปบอกพวกเรานะว่าครูมาแล้วใครมีอะไรดีๆงัดออกมาโชว์
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ครูหมายถึงฝีมือ
ได้ค่ะ โอ้ยเหี้ยถีบกูไม่กบเลยบอกกูดีก็ได้
เนี่ยทีมตัวเก่งจากเชียงใหม่
น่ารักจัง
มองกูบ้างก็ได้ มึงเป็นเหี้ยอะไรอีนี่แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่มองกูเลยเนี่ยนี่กูเอาหน้ามาป่ะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นผู้ชายไปตีวอลเลย์บอลมันมีแต่กระเทยทั้งนั้นนะส่วนใหญ่อะ
ถ้าพวกนั้นลงแข่งมันจะทำให้จังหวัดเสียหายขนาดไหน
ผู้คนอะเบิ้งผู้ดูเหมือนตัวประหลาดที่แทงวงการวอลเลย์อะเสื่อมเสีย
อีต๊อด มันโง่อย่างนั้นน่ะพ่อมันจะบวชมั้ง
อาตาหรือไปอยู่กับอีพวกผิดเพศพวกนี้เหรอ
ครูรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแต่ครูเชื่อว่าหัวใจพวกเราสู้เขาได้เก็บพลังพวกนี้ไปสู้ ผมยังยืนยันครับจะใช้ทีมนี้ลงเล่น เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพวกผิดเพศที่ท่านบอกจะทำได้ดีแค่ไหนนุไปเปิดเพลง
Music ไม่เป็นไรอะดมเตะง่าไงดอก